สมุนไพรใกล้ตัว
มะเขือเทศค่ะ ช่วยให้หน้าใสและบำรุงสายตาค่ะ
สะระแหน่สรรพคุณคือ ช่วยรักษาหลอดลมอักเสบ อาการอ่อนเพลียของร่างกายค่ะ
ตะไคร้สรรพคุณ ช่วยบรรเทาอาการหวัด อาการไอ ช่วยบรรเทาอาการไข้ค่ะ
ขิงค่ะสรรพคุณ ช่วยบรรเทาอาการท้องอืด จุกแน่น ขับลม และร่างกายอบอุ่นค่ะ
ผักชีจีน สรรพคุณรักษาลำไส้และการดูแลปอดค่ะ
ใบบัวบก สรรพคุณ แก้ช้ำใน ร้อนใน ลดความดันโลหิตกระหายน้ำครับ
ว่านหางจระเข้สรรพคุณ เป็นยาเย็นไว้ทาแผลหรือไฟไหม้ครับ
กระเทียมสรรพคุณช่วยแก้ปัญหาผมร่วงและรักษาสิวครับ
มะนาว สรรพคุณ ช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะ แก้โรคตาแดงครับ
ช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจ ดับกระหายคลายร้อน ช่วยชูกำลัง
ใบชะพูสรรพคุณ ช่วยย่อยอาหาร ช่วยเจริญอาหาร
สรรพคุณ แก้อาเจียน แก้เป็นหัวครับ
ข่าสรรพคุณ ช่วยหลอดเลือดทำงานได้ดี บรรเทาอาการในระบบทางเดินหายใจครับ
พริก มีสรรพคุณช่วยให้เลือดลมดี
หอมสรรพคุณแก้หวัดครับ
หอมแดง สรรพคุณแก้เป็นหวัดครับ